ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ ผมเฮียหมี ลูกน้องซินแสหมิงครับ วันนี้ผมมีภารกิจพาซินแสหมิงไปดูฮวงจุ้ยครับ และอาจจะไปไหว้พระต่อ เห็นซินแสหมิงที่ไหนเห็นผมที่นั่นครับ ฮ่าฮ่า
ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่1ถึงวันอาทิตย์ที่7มีนาคม 2564 ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ตอนนี้ดาวพุธเองก็โคจรอยู่ในเรือนมรณะนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ อย่างไรก็ดีดาวศุกร์เพิ่งขยับย้ายนะครับเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ แล้วก็ตามมาติดๆในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นั่นก็คือดาวอังคารที่ย้ายราศี ทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นั้นต่างโคจรอยู่ในภพสุภะของชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นไปได้ว่า อาจจะมีการติดต่อหรือเจรจาอะไรกันในเรื่องการงานแบบลับๆแบบไม่เปิดเผย แต่ก็จะเป็นการเจรจาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเองนั้นได้รับประโยชน์แต่ก็วงเล็บนะครับว่าเป็นการเจรจาแบบลับๆฉะนั้นถ้าใครหยิบยื่นอะไรให้กับตัวคุณในช่วงนี้ให้คุณรู้ว่าเลยว่ามันจะไม่ถูกเผยแพร่ออกไปไหนมันจะเป็นการหยิบยื่นผลประโยชน์หรือสิ่งที่ดีให้แบบลับๆนั่นเอง ก็คงจะมีเงื่อนไขต่างๆกันไปแต่ให้รู้ว่ามันจะมาในทำนองนี้นะครับ อย่างไรก็ดีดาวพุธเองนั้นยังคงโคจรอยู่ในเรือนมรณะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็คงต้องระวังสุขภาพร่างกายไว้สักนิดหนึ่ง เปิดมาวันจันทร์ที่1มีนาคมเป็นวันจันทร์ที่ค่อนข้างที่จะขลุกขลักพอสมควรนะครับ มีความรู้สึกอิดโรยเหน็ดเหนื่อยมีความรู้สึกถึงสิ่งที่ต้องอดทนในการแก้ปัญหาต่างๆ พอมาถึงวันอังคารวันพุธ นะครับปัญหาก็จะคลี่คลายไปด้วยดีเป็นการคลี่คลายในลักษณะที่มีผู้รู้หรือมีผู้ใหญ่เขาคนนั้นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนที่มีความชำนิชำนาญเฉพาะเรื่องมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่าคุณมาแนะนำอะไรต่างๆที่ดีให้กับตัวคุณในช่วงวันอังคารวันพุธ วันพฤหัสเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง เป็นวันพฤหัสที่4นะครับวันนั้นเหมาะที่จะเจรจาซื้อขายต่างๆใครที่ทำงานด้านเซลล์ที่ต้องไปพบลูกค้าบอกไว้เลยว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งเลยที่ชาวมิถุนจะเจรจาอะไรต่างๆสำเร็จนะครับ พอมาถึงวันศุกร์นะครับวันเสาร์2วันนี้จะมีเรื่องคิดเครียดเข้ามาแล้วก็ระวังสุขภาพร่างกายไว้สักนิดหนึ่งจะมีเรื่องคิดเครียดเรื่องที่ไม่ได้อย่างใจเข้ามาตัวคุณเองก็มีความรู้สึกอึนๆไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนัก ระวังเกี่ยวเรื่องของการกินอาหารเกี่ยวเรื่องของสุขภาพระวังอาหารเป็นพิษรวมความไปถึงสุขภาพมันโรยๆยังไงชอบกลในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์พอวันอาทิตย์ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง อย่างไรก็ ดีภาพสรุปโดยรวมถ้าเป็นในเรื่องการเงินนะครับผมถือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเองนั้นยังคล่องตัวดีอยู่ในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าจะหมดเงินไปก็หมดเงินไปเกี่ยวเรื่องของการช้อปปิ้งส่วนตัวนี่แหละนะครับไม่ได้ไปเสียเงินเสียทองอะไรที่ไหนหรอกมันเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณยั้งใจไม่ค่อยได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการซื้อของในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆแต่ก็ถ้าดูแล้วก็ไม่ได้ไปเสียเปรียบหรือว่าถูกใครโกงเงินก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวพฤหัสนั้นก็ยังคงโคจรอยู่ในเรือนมรณะอยู่ร่วมกับเสาร์อยู่ร่วมกับพุธ ชาวมิถุนระวังจะมีเรื่องทะเลาะเรื่องขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักในเรื่องของเงินเงินทองทอง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนระวังปากเสียงกับแฟนในเรื่องเงินเงินทองทองเถียงกันจุกจิกกันผิดใจกันในเรื่องเงินเงินทองทองในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้แปลกมากครับมักจะมีคนที่มีเจ้าของมาถูกอกถูกใจ อยากจะมาสนิทสนมอยากจะมาใกล้คุณอยากจะมามีปฏิสัมพันธ์ต่างๆที่ดีกับคุณ คุณเองก็คงต้องดูให้รอบคอบครับเหตุผลเพราะว่าดาวที่เดินแบบนี้นั้นก็ยังไม่ได้ส่งผลดีนักให้กับชาวมิถุนในเรื่องความรักในช่วงจังหวะตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามชาวมิถุนผมเชื่อว่าคุณจะสามารถดูสิ่งเหล่านี้ได้อย่างดีขอให้โชคดีสวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล